สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของนิเคอิเช้าบ่ายนะคะ ประจำวันที่ 8 พฤศจิกายน 65 นะคำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะสำหรับเช้าตัวเด่นก็คือ 8 กับ 5 3 กับ 6 80 81 82 83 85 86 89 50 51 53 56 57 58 59 ถ้าเป็น 3 ก็ 30 31เด้อเริ่มต้นแค่ตรงนี้ 60 61 62 63 65 68 จับคู่ก็ 85 58 86 68 36 63 56 65 นะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ ต่อไปบ่าย 7 กับ 0 9 กับ 2 เราจับ 7 กับ 9 ให้นะ 70 71 72 73 74 76 79 90 91 92 93 94 96 97 เด้อเราไม่ได้มี 74 กับ 94 เราไม่ได้ลงไว้เนาะจับคู่ก็ 7007 7997 0220 2992 0770 นะ 097 792 926 209 791 เนาะก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะ ของวันที่ 7 ของเราแตก 3 เด้อบ่าย ก็ขอให้ทุกคนเฮงๆ ปังๆ ทุกแนวทางนะ อย่าลืมจับคู่ซื้อด้วยกันเด้อใครจะเล่น VIP ก็จับคู่ซื้อเอานะสำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่กดติดตามกด Subscribe กดไลค์ให้นะ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ